สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ FPL Seankangsnam นะ วันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ เป็น week ห้านะครับ ก็รู้สึกว่าจะผ้าป่าคว่ำนะครับ เมดิสันเอยซอนเอยนะครับ แล้วก็ใครสเตอร์ลิงไม่ทำงานเลยนะครับ มาดู game week หกกันนะครับ ว่าแนวทางมันจะไปทางไหนนะครับ คนส่วนมากตอนนี้เปลี่ยนตัวจากนิโคลัสแจ็กสันนะครับ ไป Alvarez นะครับบรรดากองหน้านะ ไป Alvarez ไป Edouard นะครับ Ferguson ไป Wilson ไปฮอยลุนนะครับ ไปฮาแลนด์นะครับ แล้วก็มีหลายๆคนไป Alvarez กันครับ มีไอซักนะครับ transfer ไอซักไป Alvarez transfer ดาวินไป Alvarez วิซ่าไป Alvarez วัตคิน Alvarez เอ็นเคเทีย Alvarez นะครับ มาดูว่า Alvarez นี่มีดียังไงนะครับ Alvarez ราคาที่ หกจุดแปด นะครับ ตอนนี้ฟอร์ม แปดจุดสาม นะครับ มีคนเลือก ยี่สิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ห้าเกมมีคะแนนตลอดนะครับนะเกมแรก ห้า คะแนน เจ็ด คะแนน สิบสอง คะแนนนะครับ สิบสี่ แล้วก็ เก้า คะแนนนะครับ เกมล่าสุด แล้วก็ตารางนะครับ สอง เกมก็ง่ายเลยนะครับ เจอ Nottingham Forest เจอ Wolves นะครับ แล้วก็ไปเจอเกมยากกับ Arsenal กับ Brighton นะครับ ส่วน Alvarez นะครับ วันที่เจอเวสต์แฮมนี่คือแบบทั้งจ่ายทั้งยิงฟรีคิกด้วยนะครับ ถ้ากิริตเจ็บ เดอะบอยเจ็บนะครับ ยังไง Alvarez ก็ยังได้ลงอยู่นะ ลงตลอดเลยเดี๋ยวนี้ยิงฟรีคิกก็ได้ยิงด้วยนะครับ นัดที่แล้วถ้าไม่ชนเสานะ เป็นประตูนะครับผม แล้วก็เล่นดีนะครับ ขยัน ต่อมา Edouard นะครับ Edouard นี่ก็ราคา ห้าจุดหก นะครับ ส่วนฟอร์มนี่ หกจุดสอง นะครับ คะแนนจากนัดแรก เจ็ด คะแนนนะครับ แล้วก็มา สอง สอง แล้วก็มา สิบสาม นะครับ แล้วก็มา แปด นะครับ ส่วนนัดต่อไปเจอใครเจอฟูลแลมนะครับ ที่น่าสนใจก็คือเจอฟูลแลมนะครับ แล้วก็ไปเจอแมนยู เจอนอตติงแฮมฟอเรสต์ แล้วก็ไปเจอนิวนะครับ ยากเกมเดียวนะครับ คนก็เลือกไปเยอะนะครับผม ส่วน Ferguson Ferguson เนี่ยผมกลัว game time อย่างเดียวเลยนะครับ game time Ferguson มันไม่แน่ไม่นอนนะนะ มันก็อาจจะเปลี่ยนกับใครอะเจ้าเปโดเอ้ยนะครับ เมื่อนัดที่แล้วก็เปโดก็ลงมายิงใช่ไหม Ferguson นะครับ ราคาที่ หก ล้านนะครับ ส่วน point per game ก็ ห้าจุดสอง per game นะครับ ฟอร์ม หกจุดเจ็ด นะครับ คะแนนก็ ห้า คะแนน หนึ่ง คะแนน สอง คะแนน สิบเจ็ด นะครับ หนึ่ง แล้วก็ หนึ่ง คะแนน สิบเจ็ด นี่คือกดเฮตทริกนะครับ กดเฮตทริกเมื่อนัดก่อนนู้นนะครับ ส่วน game time เนี่ยมันก็จะน้อยหน่อยนะครับสำหรับไบรตัน ผมว่าเขาอาจจะสลับกันกับเจ้าเปโดนะครับ ก็ผู้จัดการทีมของไบรตันก็บอกว่าเขาจะมีนักเตะสองคนนะครับในแต่ละตำแหน่งตลอดนะครับ ส่วนต่อมาคน Wilson Wilson ผมก็ ไม่มั่นใจใน game time เหมือนกัน แต่ว่า รู้สึกว่า Wilson เนี่ยจะเล่นพรีเมียร์ลีกนะครับส่วนไอซักเนี่ยจะเล่นแชมเปี้ยนลีกนะครับผมจะเริ่ม rotate ละ ราคาของ Wilson ก็ เจ็ดจุดแปด นะครับ ส่วน point per game เนี่ย สามจุดหก นะครับ ส่วนฟอร์มก็ สี่จุดศูนย์ นะครับ คะแนนก็มี ห้า คะแนนเกมแรกนะครับ แล้วก็ หนึ่ง หนึ่ง แล้วก็ หก คะแนน แล้วก็ ห้า คะแนนนะครับ ต่อไปเกมต่อไปก็เจอเชฟฟิลด์ก็ไม่น่ายากนะครับ แล้วก็เบอร์ลี่นะครับ แล้วก็เวสต์แฮมคริสตัลพาเลซครับ ต่อมาฮอยลุนฮอยลุนนัดที่แล้วที่ลงให้แมนยูก็เล่นดีนะ ถ้าอีแรดฟอร์ดมันไม่ก้มหน้าก้มตายิงคนเดียวนะครับ ถ้ามันจ่ายบ้างอะไรบ้างนะครับฮอยลุนก็พยายาม ไปแบบ คิดว่าแรดฟอร์ดมันจะปาดเข้ามาอย่างเงี้ยก็ไปสไลด์ดักบ้างอะไรบ้างนะครับ ประมาณนี้ ก็เดี๋ยว กองหน้านะครับมีเท่านี้ นะครับ เดี๋ยวมาติดตามกองหลังกองกลางผู้รักษาประตูกัน ในคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ สวัสดีครับ